ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใช้ข้อความสำหรับนี้นะ มาฟังกันนะคะว่าในวันนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ผ่านไพ่ข้อความสำรับนี้บ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานก่อนนะ ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์นะคะ มาดูซิว่าความสัมพันธ์นะคะในหน้าไพ่วันนี้เป็นอย่างไรนะคะ Judgment นะ ห้าไม้นะคะ The Chariot นะคะ พลังงานของคนที่เกิดในราศีกรกฎนะ อันนี้หกไม้เท้า พลังงานของคนราศีพฤษภนะคะ พลังงานของคนราศีสิงห์ค่ะ The Empress มีไพ่ The World นะคะ The Tower อืม โอเค ความสัมพันธ์นี้น่ะ ตอนนี้หยุดคุยกันไปแล้วนะคะ ปล่อยมือกันไปแล้วนะ จบจากแยกกันไปแล้วนะคะ มีการถอย มีการยอมแพ้ออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะ เหมือนความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จไปแล้ว ไปอยู่ในจุดที่มันชัดเจนแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งไพ่ The World The อ่า The Chariot นะ มีหกไม้เท้าขึ้นมานะคะ แล้วก็มีจาก Hierophant ขึ้นมาด้วย มันบ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้เคยขึ้นไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุดไปแล้วนะคะ จุดที่พร้อมจะสร้างอนาคตทุกๆอย่างไปด้วยกันนะ จุดที่แบบว่า โอเค ทุกอย่างเราต้องการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ กลายเป็นครอบครัวนะคะ คือวางแผนไปไกลมากนะคะ แต่ในความสัมพันธ์นี้น่ะ มันมีช่วงเวลาของการขาดหายนะคะ ช่วงเวลาของการไม่เข้าใจกัน อืม ช่วงเวลาของการรู้สึกว่าความสัมพันธ์น่ะ มันไม่คืบหน้า หลังจากที่มีการตกลงนะคะ ที่จะมั่นคงในความสัมพันธ์ นะ หลังจากที่มีการตกลงที่จะมั่นคงกันในความสัมพันธ์นะคะ แต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้ถนอมน้ำใจกันเหมือนเดิม หลังจากที่มีการตกลงในเรื่องของความสัมพันธ์ว่าเราจะมั่นคงนะ เราจะชัดเจนนะ เราจะวางแผนอนาคตร่วมกันนะ พอหลังจากวันนั้นที่ได้มีการพูดกันคุยกันนะคะ ผ่านมาสักพักหนึ่งนะคะ มันก็กลายเป็นไปว่าทุกอย่างไม่สม่ำเสมอเหมือนเดิม ทุกอย่างไม่สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้ มันกลายเป็นไปว่าความสัมพันธ์น่ะพยายามเพียงแค่ฝ่ายเดียว ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณหรือว่าฝ่ายเขาก็ตาม แต่ในความสัมพันธ์นี้หลังจากที่ตกลงปลงใจกันในวันนั้น มีการพยายามเพียงแค่ฝ่ายเดียวค่ะ แล้วมันก็เกิดปัญหานะคะ ประเด็นนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ เกิดรอยร้าว รอยรั่วในความสัมพันธ์ จากรอยเล็กๆนะคะ มันก็ขยายใหญ่ขึ้น จากเคยพูดคุยปรับความเข้าใจกัน ก็เป็นไปว่าไม่พูดไม่คุยไม่ปรับความเข้าใจกัน ไม่หันหน้าเข้ามาหากันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันจึงเป็นอะไรที่ว่าทุกๆอย่างในความสัมพันธ์ก็เลยกลายเป็นการตัดสินใจนะคะ ที่จะออกจากกัน ไม่ว่าจะเป็นคุณออกจากเขาหรือเขาออกจากคุณก็ตามนะ เพราะไพ่ Judgment ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะ มันบ่งบอกว่าได้มีการตัดสินใจเพราะมีความรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะไปกันต่อได้แล้วจริงๆในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์มองไม่เห็นเลยว่ามันจะสามารถเป็นอนาคตของกันและกันได้เหมือนเดิมเหมือนที่เคยคุยกันไว้หรือเปล่านะคะ เพราะตลอดระยะเวลาน่ะ มีการไม่ถนอมน้ำใจกันจริงๆค่ะ มีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามานะคะ เรื่อยๆ ทำให้หนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้นะคะ เข้าสู่สภาวะของจิตใจที่รู้สึกว่าอ่อนแอนะคะ มีความรู้สึกว่าดีไม่พอหรือเปล่า สิ่งที่เราทำไปให้เขาเนี่ย เราทำเต็มที่แล้วนะ ทำไมเขาถึงยังรู้สึกว่าไม่พอใจนะคะ เหมือนกับมันเป็นความรู้สึกที่ว่าทำดีเท่าไหร่นะคะ เขาก็ไม่เห็นค่าในความดีนั้น ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือว่าฝั่งคุณก็ตามนะ แต่ในเนี้ยมีคนพยายามเพียงแค่ในความสัมพันธ์เพียงแค่คนเดียวจริงๆนะคะ จนทำให้อีกคนนึงน่ะมีความรู้สึก น้อยใจนะคะ อ่า รู้สึกน้อยใจ รู้สึกเหมือนกับว่า มันคงเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ มันคงไม่สามารถที่จะไปข้างหน้ากันได้แล้วจริงๆ ก็เลยมีการออกจากความสัมพันธ์นี้กัน หน้าไพ่อะพลังงานออกมาแบบนี้จริงๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีประเด็นหรือว่ามีปัญหาอะไรกัน แต่ถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้แล้ว มันก็ไม่ได้มีเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนหรือว่าอะไรนะ แต่สำหรับบางคนอาจจะมีก็ได้ค่ะ แต่ว่าหน้าไพ่อะเขาไม่ได้ออกมาบอกแบบนั้น แต่เขาออกมาบอกว่ามันมีความต่าง นะคะ ของคุณและก็เขาไม่ว่าความต่างนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างศาสนานะคะ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม อายุที่แตกต่างกัน ฐานะทางสังคม หน้าที่การงานนะคะ ครอบครัวไม่เห็นด้วย อะไรแบบนี้ค่ะ คือความต่างตรงนี้แหละ จากตอนแรกน่ะ มันไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่พอนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์กันไปอ่ะความต่างมันก็กลายเป็นไปว่าเป็นอุปสรรคซึ่งตอนแรกน่ะก็เริ่มจากอุปสรรคเล็กๆก่อนนะคะแล้วมันก็ขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นหลายๆอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้น ค่อยๆพังทลายกันลงไปนะคะ นี่คือลักษณะความสัมพันธ์ ของคลิปนี้นะอ่ะมาดูซิว่าข้อความนะคะที่เขาอยากจะบอกกับคุณเนี่ยคืออะไร เขาบอกว่าเขาอยากขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง และครั้งนี้เขาจะทำมันให้ดีที่สุดค่ะ เขาบอกว่าเขาเบื่อกับการทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง เขากำลังสับสนและไม่รู้ว่าตัวของเขาเองอะต้องการอะไรนะคะ คนเก่าๆของเขายังคงวนเวียนในชีวิตของเขาและยังตัดกันไม่ขาด ความน่าสนใจมันลดลงเพราะดราม่าที่มันมีเยอะเกินไป เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วศึกษากันไปก่อน คุณคือหนึ่งในสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขานะคะ เขาอยากทักทายหาคุณนะแต่ก็กังวลว่าผลลัพธ์ที่จะได้ จะไม่ตรงกับที่เขาต้องการ มันเหมือนกับว่าถ้าความสัมพันธ์เนี้ยเขาเป็นคนทำตัวไม่น่ารักนะคะแล้วคุณแล้วที่จะออกมาจากเขาคือเขาก็อยากจะบอกว่าเขาก็อยากติดต่อหาคุณนะแต่ก็กลัวว่าคุณจะไม่ตอบกลัวว่าคุณจะปฏิเสธอะไรแบบเนี้ยค่ะ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ชั่งใจอยู่ เขาเงียบไปเพราะเขาไม่อยากทะเลาะกับคุณด้วยเรื่องไร้สาระ คุณรู้ไหมว่าตอนที่คุณน่ะไม่งอแงคุณน่ารักมากๆเลยนะคะ เขาไม่อยากเสียคุณไปค่ะ เขาอยากให้คุณเป็นของเขาแค่คนเดียวนะ บางครั้งที่เขาหายไปเพราะเขาอยากรู้ว่าคุณจะแคร์เขาบ้างไหม คือถ้าในกรณีนี้อ่ะถ้าคุณเป็นฝ่ายทำตัวไม่น่ารักอ่ะเขาก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าถ้าเขาหายไปอ่ะคุณจะแคร์เขาไหมคุณจะรู้สึกยังไงนะคะคุณรักเขาจริงๆหรือเปล่านะคะ อืมพลังงานมันสลับกันได้นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วน่ะ ฝั่งที่ทำตัวไม่น่ารักจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขาก็ได้ค่ะ เขายังไม่ได้มองหาความสัมพันธ์ที่จริงจัง ช่วงนี้เขายุ่งกับสิ่งรอบๆตัวและเหนื่อยมากจนไม่อยากทำอะไรเลย เขาเสียดายนะที่เขาทำตัวแย่ๆกับคุณ ทั้งที่คุณดีกับเขามากนะคะ เขาน่ะไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณเลยนะ บางครั้งคุณเองก็เอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปจนทำให้เขาท้อใจ คุณบอกว่าคุณรักเขา แต่คุณรู้ไหมว่าความรักคืออะไร เขาน่ะอ่านข้อความเก่าๆที่เขาเคยคุยกับคุณนะคะ แล้วทำให้เขาเข้าใจคุณมากขึ้น เขาคิดถึงคุณมากเลยนะ รู้ไหม เขายังติดตามดูว่าในตอนนี้น่ะคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ที่เขานิ่งๆ เพราะเขาไม่อยากสร้างความหวังที่เขายังไม่รู้ว่าเขาจะทำให้คุณได้จริงๆหรือเปล่านะคะ คุณอยากได้เขา เพราะเขาทำให้คุณมีความสุข หรือเพราะต้องการเอาชนะใครกันแน่ เปิดโอกาสให้เราสองคนได้ห่างกันและคิดถึงกันบ้างนะ เราเปิดโอกาสให้ตัวเราเองได้เจอคนอื่นๆบ้าง เธอเองก็ควรเปิดโอกาสของเธอด้วยเช่นเดียวกัน อ่ะ ใบสุดท้ายค่ะ คุณมีอิทธิพลต่อร่างกายและหัวใจของเขาอย่างไม่ต้องสงสัยนะคะ อ่า เดี๋ยวบีจะเปิดถามพี่ไพ่เพิ่มให้นิดนึงก็แล้วกันนะว่าความสัมพันธ์นี้ยังมีโอกาสจะได้กลับมาหรือเปล่านะ ในส่วนของข้อความอ่ะจบไปแล้วนะคะ แต่อันเนี้ยจะถามเพิ่มให้ เพราะดูแล้วน่ะหนึ่งคนในนี้น่ะยังรอคอยอีกคนนึงอยู่อะนะ ดูสิว่าจะได้กลับมารักกันอีกไหมนะคะ สิบไม้ สี่ถ้วยกลับหัว The Fool อืม The Lover โอเค หนึ่งดาบนะคะ อ่ะ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยยังคงมีโอกาสที่จะได้กลับมารักกันนะคะ แต่ด้วยความที่กลัวว่าปัญหาเดิมๆมันจะเกิดนะ กลัวว่าปัญหาเดิมๆมันจะเกิดขึ้นนะคะ มันเลยทำให้การกลับมานั้นอาจจะไม่ได้เร็วนะคะ ก็เดือนที่ขึ้นมานะ มันมีเดือนมิถุนายนนะคะขึ้นมานะคะ แล้วก็มีเลขหนึ่ง ก็คือหนึ่งเดือน หนึ่งเดือน หกเดือน ระยะเวลาประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นเดือนหกในปีหน้าก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าดูแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์นี้ก็แบกความสัมพันธ์เพียงแค่คนเดียวจริงๆค่ะ แล้วคนที่แบกความสัมพันธ์คนที่พยายามมาตลอดอ่ะ ก็ไม่พร้อมที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ในณเวลานี้ นะคะ เพราะก็ยังกังวลกลัวว่าทุกอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นแบบเดิมอีกหรือเปล่า เพราะดูแล้วนะคนที่ทำตัวไม่น่ารักอะค่ะ ก็ทำตัวไม่น่ารักจริงๆ แต่ก็ยังมีการมองการดูกันอยู่ในช่องทางโซเชียลนะ จริงๆแล้วอะก็ไม่ได้ห่างหายกันไปไหนนะคะ ยังดูกันอยู่จริงๆล่ะค่ะ แต่ว่าการที่จะกลับมาน่ะ นะคะ ก็เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึง แต่ก็ยังมีโอกาสนะคะ ถามว่าโอกาสสักกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่า โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สำหรับหน้าไพ่ในวันนี้นะคะ ที่มีโอกาสที่จะกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งน่ะ แต่ กลับมาแล้วเนี่ย เหมือนต้องเริ่มเรียนรู้กันใหม่เลยนะ ต้องจีบกันใหม่เลยนะ มันไม่ใช่กลับมาแล้วแบบมันจะดีเลยนะคะ ทุกอย่างค่ะ มันต้องมีการเรียนรู้กันใหม่ ต้องมีการปรับตัวเข้าหากัน ต้องมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เข้าหากันใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้น่ะ มันเป็นอะไรที่มีแต่ความกังวลนะคะ มีแต่ความ รู้สึกที่ว่า กลัวแหละ อ่ะ กลัวว่าจะเกิดปัญหาเดิมๆ นี่แหละค่ะ เพราะไพ่เขาก็ยังย้ำประเด็นเดิมอยู่อะ แล้วอารมณ์ในความรู้สึกก็คือถูกค่ะ นะคะ ไม่ได้มีความสุขหรอก ทั้งคุณและก็เขานั่นแหละ จากสถานการณ์ที่ความสัมพันธ์มันต้องจบกันลงไป ทั้งที่ตอนแรกวางแผนที่จะเป็นอนาคตกันไปแล้วแบบเนี้ยค่ะ นะ เพราะฉะนั้นแล้วความสัมพันธ์นี้ยังคงมีโอกาสที่จะได้กลับมาหากันนะคะ ก็ระยะเวลาก็คือในช่วง หนึ่งถึงหก เดือนนี้นะคะ มีโอกาสค่ะ แต่คือต้องจีบกันใหม่จริงๆแหละ ไม่ได้มาแล้วแบบจะต่อติดกันได้เลยอะนะ เพราะว่าก็ยังมีความรู้สึกเสียใจเนาะ เออ ยังมีความรู้สึกว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงกันได้จริงๆไหม อาจต้องมีการพิสูจน์ตัวเองให้กับอีกคนหนึ่งได้เห็นนะนะคะ จึงจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้อะนะ อ่ะ ขอพี่นางฟ้าค่ะ คุณสามารถที่จะเชื่อเซนส์ของตัวเองได้เลยนะ การที่คุณและเขามาพบมาเจอกันก็เป็นเพราะพรหมลิขิตนะคะ ฟังเสียงกระซิบจากหัวใจของตัวเองได้เลยค่ะ ความรักของคุณทั้งสองคนน่ะมันลึกซึ้งเนาะมันแบบมันเหมือนมันพัฒนาเร็วอะค่ะแล้วมันก็รู้สึกมากกว่าคนอื่นไม่เคยเจอใครทำให้รู้สึกแบบนี้เลยนะคะไม่เคยเจอใครทำให้เรามีความรู้สึกว่าตัดเขาไม่ได้อ่าลืมเขาไม่ได้เลยบางคนเนี่ยอาจที่จะแบบจบกันไปตั้งแต่พฤษภากรกฎาที่ผ่านมานะอ่าห้าเดือนหกเดือนที่ผ่านมาอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ก็คือไม่เคยเลยนะที่จะตัดคนคนนี้ออกไปจากใจได้อะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ต้องบอกว่า ทั้งคุณและเขาอะยังคงมีความรู้สึกที่ ยังนึกถึงกันจริงๆไม่ว่ายังไงก็ตามความสัมพันธ์นี้ยังคงมีโอกาสค่ะในอนาคตจะต้องได้มีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะอีกครั้งหนึ่ง การให้อภัยนะคะต้องเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แล้วการลืมนะคะเห็นไหมเนี่ย forgive and forget เนี่ยการลืมบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ก็จำเป็นมากๆจริงๆอย่างที่บีพูดไปแหละว่าก็อาจจะต้องเริ่มจีบกันใหม่นี่แหละค่ะปรับตัวเข้าหากันใหม่อะเหมือนแบบ เขียนหนังสือเล่มใหม่ด้วยกันอะเพื่อที่ตอนจบมันจะได้ไม่เหมือนเดิมอะค่ะมันต้องเป็นแบบนั้นเลยนะสำหรับหน้าไพ่ในวันนี้อะนะคะโอเคนะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ